รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย โรซา แฟมิลี่ฟู้ด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เอ ไอ เอ Health Saver คุ้มกว่าที่เคยเจอ เซฟเวอร์ทั่วไทย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
เจอแล้วครับคุณผู้ชมข้าวมันไก่สีไวขาหมูเป็ดพะโล้เชลชวนชิมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บ่งบอกถึงความเก่าแก่จนกระทั่งเกิดตำนานกล่าวขานกันว่าถ้ามาจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองลับแลแล้วถ้าไม่ได้มากินข้าวมันไก่สีไวเขาบอกว่ามาไม่ถึงวันนี้เราต้องไปพิสูจน์ว่าทำไมหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์จึงให้ป้ายเชลชวนชิมข้าวขาหมูเป็ดพะโล้ข้าวมันไก่ของร้านสีไวจะอร่อยเด็ดอย่างไรตามผมเข้าไปเลยครับ คนไหนชื่อแมวครับ
อ๋อคนนี้ค่ะอาจารย์อาจารย์สวัสดีค่ะ
โอ้ยแมวอุ้ยอาจารย์ตามหาหนู
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแมวเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่สีไวแล้วผมรู้จักกับน้องเขามานานมากเพราะเราทำอาหาร Clean Food Good Taste เมนูชูสุภาพมาด้วยกันเป็นเวลาหลายปีวันนี้เราเจอตัวเป็นๆอาหารอะไรที่ร้านนี้อร่อยมากเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่โต๊ะ เมื่อเช้าเราเจอกันโดยบังเอิญจริงๆเนาะ
เนี่ยแมวดีใจค่ะอาจารย์
แมวเห็นอาจารย์เดินผ่านแล้วแมวคิดว่าเป็นอาจารย์ไหม
คิดว่าเอ๊ะอาจารย์ใช่อาจารย์สง่าไหมเนี่ย
แมวถ้าอาจารย์จะพูดมันจะผิดมากไหมว่าใครที่มาอุตรดิตถ์แล้วถ้าไม่ได้มาแวะข้าวมันไก่สีไวก็แสดงว่ามาไม่ถึงอุตรดิตถ์ผิดไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่นี่เรื่องจริงเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าอ่าข้าวมันไก่ของแมวเนี่ยตั้งแต่รุ่นเดนะคะเดเข้ามาจากห้วยขวาง ตั้ง
เดคือเรียกว่าคือพ่อ
เดคือ พ่อค่ะคือพ่อมาจากห้วยขวางแล้วก็มาก่อตั้งที่อุตรดิตถ์พอเสร็จแล้วแกก็
อืม
ตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้วนะคะอาจารย์ จากกรุงเทพมานี่เลยนะ
เอาเหรอฮะ
เดก็น่าจะยี่สิบปีแล้วไหมคะแล้วแล้วแมวก็ต่อจากเดมา
ยี่สิบกว่าปีแล้วต่อมาก็สามสิบกว่าปี
ถึงหกสิบปีแล้วค่ะอาจารย์เนี่ยหกสิบปีแล้วตรงนี้ค่ะ
จะ หกสิบปีแล้ว ว่าแล้ว ผมสนใจมากเลยว่าทำไมหม่อมถนัดศรีจึงมาให้เชลชวนชิมเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
มันอร่อยอย่างไรอยากชิมอะแมว
อาจารย์
เอาขอชิมหน่อยคร
เชิญฮะ ขอชิมัข้าวมันไก่หน่อยค่ะหนู
บ เอามีนอกจากข้าวมันไก่แล้วมีอะไรอีกฮะ
จ้ะจ้ะ ก็จะมีข้าวขาหมูแมวเสริมขึ้นแล้วก็จะมีข้าวหมูกรอบหมูแดงแล้วก็จะมีเลือดหมูนะคะอาจารย์
อ๋อ มีเลือดหมูด้วยโอ้สารพัดเลยนี่คือเสน่ห์อันหนึ่งของข้าวมันไก่สีไวไม่ได้มีเฉพาะข้าวมันไก่แต่มีความหลากหลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแต่พอพูดถึงข้าวมันไก่ผมขอเอาข้าวขาหมูและเลือดหมูชิดซ้ายไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาข้าวมันไก่
จ้ะ ค่ะ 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 อันนี้คือข้าวมันไก่นะคะอาจารย์
อ่ะเรามาพูดถึงข้าวมันไก่สีไวครับคุณผู้ชม
ข้าวมันไก่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบหมูแดง
แมวลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ
เราไม่ได้ไปเกทับร้านอื่น
ค่ะ
ทุกคนมีธุรกิจเป็นของตัวเองทุกคนมีเสน่ห์มีความอร่อยเป็นของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าจะพูดถึงข้าวมันไก่สีไวอุตรดิตถ์แล้ว ความมีเสน่ห์ความอร่อยมันเป็นยังไงเล่าสิ
เป็นจะเป็นแบบโบราณเลยค่ะอาจารย์ของบ้านแมวนี่นะเดเขาจะพูดเสมอเลยว่าห้าม เลือกห้ามหุงข้าวแบบใหม่ แบบมักง่าย แบบหุงแบบเตาแก๊ส
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เรือจะต้องทำแบบเดิมคือหุงด้วยเตาถ่าน
เฮ้ยจริงเหรอ
ค่ะอาจารย์
ปัจจุบันนี้แมวก็ยังหุงข้าวด้วยเตาถ่านอยู่
เตาถ่านค่ะอาจารย์แล้วก็ย่างข้างล่างย่างข้างบน
อีกต่างหาก โอ้อร่อยจริงหอมมากเลยอ่ะ
แล้วก็ต้องเป็นข้าวหอมมะลิ
อีกต่างหาก
ข้าวหอมมะลิเก่า
อืม
ตอนนี้แมวก็ใช้ข้าวแบบ พรีเมียมข้าวอย่างดีเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าหุงออกมาเพราะว่าเราเป็นคนขายข้าวจะต้องข้าวอย่างดี
ครับอืม แล้วกรรมวิธีในการเอามันไก่ใส่ลงไปในข้าวเนี่ยมันมีความต่างกับเจ้าอื่นยังไงฮะ
ต่างกับเจ้าอื่นคือถ้าสมมติว่าแมวแมวต้มไก่ใช่ไหมคะ
อืม
ไก่ก็จะมีหลายขนาดเนาะอาจารย์เนาะการต้มไก่เราก็จะต้องดูด้วยว่า จะขนาดนี้ขนาดนี้ต้มแบบไหนแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แมว
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันหรอกค่ะอาจารย์ก็เหมือนเหมือนเราลวกหอยแครงใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อเหรอ อ๋อลูกลูกใหญ่ลูกเล็ก
ใช่ค่ะอาจารย์ก็คือน้ำก็จะไม่เท่ากันเวลาก็จะไม่เท่ากันค่ะอาจารย์
อื ม โอ้นี่เป็นเทคนิค ครับ
ลงตั้งแต่ตีสามเราก็จะมาขายรอบตีห้า คือไก่ใหม่ของใหม่ทั้งหมดนะคะอาจารย์
อ๋อ ไก่ใหม่สดตลอด เอออีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าร้านข้าวมันไก่หรือข้าวมันไก่ร้านไหนจะเด็ดจะดวงมันวัดกันที่ตรงน้ำจิ้มน้ำจิ้มร้านแมวเป็นยังไง
อ๋ออาจารย์ของแมวใช้เต้าเจี้ยวอย่างดีเต้าเจี้ยวเบอร์หนึ่งเลย
อืม
ทุกอย่างที่แมวทำแมวจะเน้นคุณภาพว่าจะต้องเป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งเราจะไม่มีเบอร์สองอะไรมาเจือปนแล้ว
ต้องเอาเบอร์หนึ่งมาหมดเลย
ค่ะ จะเป็นของจริงๆทั้งหมดนะคะอาจารย์ของจริงทั้งหมดนี่หมายความว่าทั้งขิงทั้งพริกทั้งกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยเราจะคัดสรรมาอย่างดีที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมครับผมขอบอกเลยว่า มันไม่ผิดไปจากความจริง ข้าวมันไก่สีไวที่มีอายุยาวไปถึง หกสิบ ปีจนถึงวันนี้นั้นเนี่ย
จะมีเครื่องเคียง
มันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอัตลักษณ์ นั่นก็คือเรื่องข้าว เรื่องไก่ และก็เรื่องน้ำจิ้ม สามอย่าง ผมบอกเลยว่าไม่เหมือนที่อื่น อร่อยจริงๆครับ
และแล้วตรงร้านแมวนี้นะก็จะเป็นเดิมๆอาจารย์ก็จะเป็นเครื่องเคียง
อืม อืม
ก็จะมีเครื่องเคียงแบบนี้นะคะ
อืม
จะมีพริกมี
หมายถึงใส่ลงไปในน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วแต่คุณจะชอบยังไง
ชอบค่ะแล้วแต่คุณชอบ
อืม ขาหมูสีไว ทำไมมันอร่อย อร่อย เพราะอะไร
เพราะอะไรแม่จะใส่ของอย่างอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะอาจารย์
เบอร์หนึ่งหมดเลย
ใช่ค่ะอาจารย์แม่แม่จะไม่
เลือกหมูวัตถุดิบ
หมูใหม่
อืม
หมูใหม่ จะเป็นของที่แบบใหม่ๆสดๆทั้งหมดนะคะ
อืม อืม
ประมาณโดยประมาณ
อืม จุกแน่ครับคุณผู้ชมวันนี้ สุดท้ายอยากจะขอดูอีกหนึ่งเมนู นั่นก็คือข้าวหมูแดงใช่ไหมฮะ
อันนี้ข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยนะคะอาจารย์ค่ะพอดีแมว
หมูแดงหมูกรอบ อันนี้เกิดพร้อมๆกับข้าวขาหมู
ค่ะ
หรือเกิดทีหลัง
มาเกิดรุ่นเดียวกันกับแมวอันเนี้ย
รุ่นเดียวกับแมวเลยแมวเป็นคน
ค่ะเพราะว่า
create เดย์ยังไม่ได้ทำเดย์มันไก่อย่างเดียว
ค่ะ
แล้วมั่นใจว่าลูกจะต้อง create หรือคิดเมนูแปลกๆขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ต่อยอดเขาก็จะมีหมูอบของเขานะคะ
อ๋อมีด้วยอืม
มีหมูอบแต่
เพราะคนรุ่นนี้ชอบกินของอบนะฮะ
ค่ะ มีมีหมูอบ
อืม แล้วข้าวหมูแดงจุดต่างจากที่อื่นมันยังไงอะแมว
ก็แมวย่างเตาถ่านไงล่ะคะอาจารย์ค่ะอันนี้แมวย่างเตาถ่านนะแล้วก็อ่าหมูก็จะเป็นหมูหมูสดหมูจากเขียง
อีกต่างหากอืม
ไม่ใช่ใช้หมูของที่เขาฟีดมา
อืม อืม
หรืออะไรที่แช่มานานๆเราเราไม่ทำแบบนั้นค่ะ
สดๆเลย เหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมเวลากินอาหารจานด่วนของไทยๆ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู หรือแม้กระทั่งต้มเลือดหมูอะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ย เราต้องมีผัก แต่ร้านของศรีไวเขาจะมีผักแตงกวาข้างเคียง อย่าลืมนะครับ กินอาหารถ้าจะให้ครบห้าหมู่แล้ว จะต้องมีผักอยู่ในนั้นเป็นองค์ประกอบ วันนี้ เราบอกเลยนะครับว่าใครที่มาเที่ยวเมืองลับแลอุตรดิตถ์ สิ่งที่มันไม่ลับเลยแต่มันอร่อยมาก นั่นก็คือข้าวมันไก่ศรีไว การันตีโดยหม่อมถนัดศรีสวัสดิวัฒน์วันนี้สง่าดามาพงษ์ล่องสราญจานสง่า อยากจะขอเชิดชู สิ่งที่เป็นไทย แล้วถ่ายทอดมรดกจากคนรุ่นหนึ่งสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง ให้คงไว้ในที่สุดแล้ว ข้าวมันไก่ศรีไวเป็นหนึ่งในนั้น ที่จะบอกว่าเป็นอาหารจานด่วนแบบไทยๆ วันนี้ขอบคุณแมวมากๆ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะแมวนะ
ค่ะ ค่ะขอบแม่ก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตราเอเมอรัลด์
เป็นสถานโบราณในยุคกรุงสุโขทัย
สร้างด้วยอิฐศิลาแลงทั้งหมดเลย
ทั้งหมดทั้งปวงนี้ขึ้นอยู่กับอำเภอลับแล
ค่ะ คือค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล เอ็น เอส แอล Food เอ ไอ เอ Health Saver คุ้มกว่าที่เคยเจอ Saver ทั่วไทย
คุณผู้ชมครับอุโบสถอันสวยงามที่อยู่เบื้องหลังผมนี้อยู่ที่วัดทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นสถานโบราณที่เก่าแก่ในยุคกรุงสุโขทัยยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ภายในวัดแห่งนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ไปผูกโยงกับวิถีชีวิตของคนยุคนั้นมากมายและมีพระบรมธาตุที่อยู่ด้านหลังซึ่งสวยสดงดงามและทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวเราไปค้นหาคำตอบกันนะครับว่าวัดทุ่งยั้งนั้นมีประวัติความเป็นมาและน่าสนใจอย่างไรตามผมเข้ามาครับ สวัสดีครับพี่สุนทรครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
พี่สุนทรเป็นจิตอาสา
ค่ะเป็นจิตอาสา
มาบริการนักท่องเที่ยว
มาบริการนักท่องเที่ยวและ
เป็นคนที่นี่ไหมฮะ
ค่ะเป็นคนที่นี่เกิดที่นี่
ที่นี่คือทุ่ง
ทุ่งยั่งค่ะ
ทุ่งยั้ง
ค่ะบ้านทุ่งยั่งเนี่ยสาเหตุที่ว่าเป็นเป็นบ้านทุ่งยั่งเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดตามพุทธศาสนาใช่ไหมก็พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมา หยุดยั่งที่นี่
อ๋อเลยกลายเป็นยั่ง
ค่ะ ค่ะยั่งแล้วก็มายั่งที่นี่ปุ๊บ ไปที่วัดพระแท่น ก็เลยนั่งบนแท่นใช่ไหมเลยชื่อว่าวัดพระแท่นบริเวณภูเขาตรงนู้น
อ๋อ ครับ
อ่าพอมาอีกเขานึงมายืนตรงนั้นก็เลยเรียกว่าวัดพระยืน
อ๋อ
ค่ะ วัดพระยืนมองไปหนองน้ำนู้นทางด้านเหนือมีหนองน้ำที่กว้างใหญ่ก็ เรียกชื่อว่าหนองพระแลกลายเป็นสวนสาธารณะหนองพระแลจนทุกวันนี้
อ๋อ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ขึ้นอยู่กับอำเภอลับแล
ค่ะ คือค่ะ ที่วัดพระบรมธาตุแห่งนี้ จึงมีพระบรมธาตุเจดีย์จึงสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยในสมัยของเจ้าพญาลิไทย
อืม ครับ
ค่ะก็ ฐานเนี่ยค่ะฐานทั้งหมดเนี่ยก็ เป็นทรงเดียวกับสุโขทัยแล้วสร้างด้วยอิฐศิลาแลงทั้งหมดเลย
ว้าว
เพิ่งโบกปูนเมื่อประมาณยี่สิบปีนี่
แสดงว่าใต้ปูนนี้เป็นศิลาแลงหมดเลย
ศิลาแลงทั้งหมดเป็นแผ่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 น
สรุปแล้วพระบรมธาตุตรงนี้เกิดขึ้นสมัยกรุงสุโขทัย
อ่า ค่ะ
พญาลิไทย
ค่ะ
โอ้โห
สร้างขึ้นในสมัยนั้น
ประวัติศาสตร์ที่นี่แสดงว่ายาวนานมากๆอ
ค่ะยาวนานมากๆแต่ถ้าพูดถึงหมู่บ้านเนี่ยเขาอาจจะ
ืม
มันเจริญรุ่งเรืองมาก่อนตั้งแต่สมัยสุก่อนสมัยสุโขทัยอีกเรียกว่าเมืองกำโพดนคร
ครับ กำโพดนครเป็นชื่อเดิม
ค่ะ ค่ะเป็นชื่อเดิมแล้วที่นี่พออ่าในสมัยสุโขทัยเนี่ย ก็ เมืองทุ่งยั่งเนี่ยก็ได้เป็นอ่าเมืองนาด่าน เป็นเมืองนาด่านของกรุงสุโขทัยด้วย
ว้าว
คุณผู้ชมครับจากรูปแบบศิลปกรรมของพระบรมธาตุทุ่งยั้งทำให้นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าที่นี่น่าจะเป็นโบราณสถานที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยครับ องค์เจดีย์ดั้งเดิมน่าจะเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินหรือดอกบัวตูมแบบสุโขทัยเพราะยังคงปรากฏโครงสร้างสำคัญคือฐานเขียงซ้อนกันสามชั้นซึ่งเป็นฐานของเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินแต่ภายหลังเมื่อมีการบูรณะเจดีย์หลายครั้งจึงทำให้รูปทรงเปลี่ยนแปลงไปเป็นเจดีย์ทรงลังกาดังที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันนี้ครับ
ภายในอุโบสถเนี่ยมีวัดที่สวยงามมีพระที่สวยงามเดี๋ยวพาผมเข้าไปดูหน่อยได้ไหมฮะแล้วจะได้อธิบายให้ฟังนะฮะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
พระพุทธรูปสร้างพร้อมๆกับพระบรมธาตุนั้นหรือเปล่า
เป็นภาษาไทยโบราณหรือว่าไทยสุโขทัย
ภาษา โอ้
ทุ่งย่างนี่แหละคือเมืองท้าวสามน
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกต สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกาย ผดผื่นคัน สิวฝ้า มีจำหน่ายแล้วที่ ซี เจ Supermarket เอ ไอ เอ Health Saver คุ้มกว่าที่เคยเจอ Saver ทั่วไทย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
พี่สุนทรครับ
ค่ะ
พระพุทธรูปที่อยู่เบื้องหลังเราเนี่ย
ค่ะ
มีความเก่าแก่มากๆเลยไม่ทราบว่าสร้างพร้อมๆกับพระบรมธาตุนั้นหรือเปล่า
ค่ะก็น่าจะสร้างพร้อมๆกันเนื่องจากว่าอ่าศิลปะอะไรต่างๆเนี่ยที่ที่ปรากฏเนี่ยอ่าก็อ่าน่าจะ สร้างใกล้เคียงกันถ้าไม่สุโขทัยก็น่าจะเป็นต้นกรุงศรีอยุธยา
ประมาณนั้น
ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมาก
อืม อืม
ถึงได้สร้างอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นพร้อมกันมากมายขนาดนี้
อืม ใช่ใช่
มีทั้งพระบรมธาตุเจดีย์มีทั้งพระวิหารมีทั้งโบสถ์แต่โบสถ์เนี่ยมีปรากฏชัดเจนว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ค่ะแล้วก็ มีกำแพงกำแพงวัดซุ้มประตูเสาหลักเมือง พระวิหารแห่งนี้ค่ะถ้าหากว่าดูจากข้างนอกตอนนี้เอ๊ะมันน่าจะทำไมเป็นทรงล้านนา
อืม อืมอืม
อ่าทำไมเป็นทรงล้านนาอ่าซึ่งเดิมจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นทรงนี้หลังคานะ
ครับ
อ่าหลังคาเนี่ยอ่าจะเป็นทรงที่คล้ายๆสุโขทัยเหมือนกันอะ
ครับ
ค่ะคล้ายๆแถวสุโขทัยเหมือนกัน
อ่า
แต่ที่เป็นทรงล้านนาเพราะว่าอ่าในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะประเภทอ่าล้านนา เชียงไหมเชียงแสนทางเหนือ
ครับครับ
อ่าพอเวลาพม่าเข้มแข็งก็ ไปอ่อนน้อมกับพม่าพอพอเวลาอยุธยาหรือว่าอ่ากรุง
อืม
อ่ากรุงรัตนโกสินทร์กรุงธนบุรีอะไรเนี่ย เข้มแข็งปุ๊บก็มาอ่อนน้อมกับทางนี้
อืมอืมอืม
ค่ะ ลักษณะจะอย่างนั้นแล้วทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อ่าที่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเปลี่ยน ที่ว่าเปลี่ยนจากกรุงธนบุรีมาทางนี้ใช่ไหม อ่าเปลี่ยนมาทางนี้ปุ๊บ ก็พวกเชียงใหม่เชียงแสนนะ
โอ้
มาโจมตีสิจะมายึดทางนี้หมดเลยจะให้ไปถึงพิษณุโลก
อ่า ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย อ่าทุ่งย่างเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ สวรรคโลก
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับสวรรคโลก
สวรรคโลกก็อยู่สุโขทัย
ค่ะอยู่สุโขทัยแต่ตอนนั้นนะกรุงสุโขทัยไม่มีแล้ว
อ๋อ
เพราะว่า
ไป
ไปอยู่อยุธยาหมดแล้ว
อยุธยากรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วก็อ่าพอต่อมาก็เป็นกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอยกกองทัพมา แถวหัดเสี้ยวหรือว่าศรีสัชนาลัยเนี่ย
อันนั้นก็สุโขทัยเหมือนกัน
อ่าอันนั้นก็ พังไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าที่เมืองทุ่งย่างนี่ทำไมมันไม่พังไม่อะไรเลยเพราะว่าเจ้าเมืองทุ่งย่างเนี่ยคงจะไม่ได้ต่อต้าน
นั่นน่ะสิ อ๋อ
อ่าก็เข้ามาก็ต้อนรับอ่ะ อ่าก็
อ่อนน้อมยืดหยุ่น
อ่ายืดหยุ่นยืดหยุ่นเขาก็เลยไม่ทำลายอะไรเลยเขาก็ตีไปเรื่อยเราก็เราก็อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อครับ สรุปแล้ววัดวาอารามวิหารทั้งหลายก็เลยยังคงปรากฏอยู่
ยังคงอยู่
พี่สุนทรเป็นคนทุ่งยั้งไหม
เป็นคนทุ่งย่างเกิดทุ่งย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นคนทุ่งย่างหมด
ภาษาที่พี่กำลังพูดอยู่นี่คือภาษา
อ่าเป็นภาษาไทยโบราณหรือว่าไทยสุโขทัยพูดภาษาเดียวกับสุโขทัย
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งในอุตรดิตถ์เนี่ยก็มีวัฒนธรรมสามภาษาเนี่ยก็มีภาษาไทยโบราณก็คือไทยไทยสุโขทัยเนี่ยจะมีอำเภอลับแลสวนหนึ่งอำเภอเมืองสวนหนึ่งแล้วก็อำเภอพิชัยพูดเหมือนกัน
เออ อ่าฮะ ครับแล้วมีภาษาอีกสองภาษาคืออะไร
อีกสองภาษาก็คือลานนากับลานช้าง
อ๋ออันนี้จะออกทำเนียงทางเหนือ
อ่าทางเหนือ
โอเคครับ
โซนลับแลโซนเหนือทั้งหมดเลยแล้วก็ทางตรอนบ้าง
ครับ จะให้พี่สุนทรพูดกับคุณผู้ชมรายการล่องสราญจานสง่าว่าถ้าคนมาเที่ยวอุตรดิตถ์แล้วแวะมาที่อำเภอลับแลสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยควรจะมาดูอะไรบ้าง
อ่า อ๋อถ้าหากว่ามาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ปุ๊บเนี่ย ก็จะต้องหนึ่งเลยออกจากจังหวัดมาเลยมาแวะที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยางเรานี่เองแล้วก็วัดพระแท่นศิลาอาสน์ซึ่งมีประวัติอันยาวนานเช่นเดียวกัน
ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเลยใกล้นิดเดียว
ไม่ไกลกันเลยถือว่าเป็นเมืองเดียวกัน
เมืองเดียวกันด้วย
อ่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยเวลามาเนี่ยจะมีบันทึกไว้เลยจนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะแต่ละองค์เนี่ยจะบันทึกไว้เลยว่า
อืมอืม
มาเมืองทุ่งยาง แล้วก็กล่าวถึงวัดพระแท่น
อืม
วัดพระแท่นนี่กล่าวถึงมากเลย
ครับ
ทีนี้วัดทุ่งยั่งอ่าก็จะมีกล่าวถึงอย่างในพระราชพงศาวดารเนี่ยก็จะกล่าวถึงเลยที่ว่ารัชกาลที่สองซึ่งทรงเป็นผู้พระราชนิพนธ์อ่าเรื่องสังทอง ก็บอกว่า ปรากฏให้เห็นว่าอ่าทุ่งยั่งนี่แหละคือเมืองท้าวสามนเพราะว่า
อืม
อ่ามีหลักฐานให้เห็นก็คือว่ามีหลุมคลีที่พระอินทร์ตีตีคลีก็สังทองแล้วก็มีเวียงเจ้าเงาะมีสะเจ็ดนางหรือสะตะพันนางที่ชาวบ้านเรียกกันค่ะแล้วก็มีคูเมืองค่ะแล้วก็
อืม
ที่ฝาผนังของ
เออ
ของพระวิหารแห่งนี้ ด้านดีเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องศาสนา
อันนี้เป็นเป็นร่องรอยเดิมเลยใช่ไหมฮะ
ล่องรอยเดิมเลย
แล้วไม่คิดจะบูรณะเหรอฮะตรงนั้นลบออกไปหมดแล้ว
คิดอยู่ตลอดเวลาคิดอยู่ตลอดเวลาเรื่องจะ อยากจะบูรณะซ่อมแซมเพราะว่า นักเขียนของทุ่งย่างเนี่ย มีเยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะมีเยอะเหมือนกันแล้วด้านข้างเนี่ยจะเป็นพระราชนิพนธ์เรื่องสังทองแต่สังทองเนี่ยมันมีฉบับของเมืองทุ่งย่างยุคก่อนแล้ว
อื
มันเป็นนิทานมันเป็นเรื่องเล่า
มอืม
ปรำปรา
ครับ
อ่าถ้าทางโบราณคดีจะบอกว่าเมืองทุ่งยั่งเนี่ยเป็นเมือง อ่าท้าวสามน ถ้าทางประวัติศาสตร์บอกเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัย
ก็แล้วแต่เราจะไปใช้ในห้วงเวลาใด ถ้าเป็นศึกสงครามก็เป็นเมืองหน้าด่าน
ค่ะ
ถ้าเป็นตำนานประวัติศาสตร์ก็เป็นเมืองท้าวสามน
ค่ะ ค่ะถ้าเป็น
ซึ่งเป็นที่เรารู้จักกันดีเป็นวรรณคดีวรรณกรรมวรรณคดี
วรรณอ่า
นี่คือมรดกทางวัฒนธรรมศิลปะที่บรรพบุรุษไทยได้ก่อร่างสร้างไว้ แล้วผมฝากคุณผู้ชมที่เป็นคนไทยในยุคนี้ แล้วเราจะยังคงล่องลอยทางประวัติศาสตร์ อันมีคุณค่าไว้ในแผ่นดินนี้ได้อย่างไร เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน พี่สุนทรเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำหน้าที่นี้ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ ถ้ามีคนอย่างพี่สุนทรเกิดขึ้นในถิ่นที่เป็นประวัติศาสตร์มากๆ ผมมั่นใจนะครับว่าประวัติศาสตร์ของชาติไทยจะไม่บิดเบี้ยวและไม่หลงไปจากทิศทางอื่นๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุนทรมากๆขอให้ทำหน้าที่นี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดี
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตราเอเมอรัลด์
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน